หากเพื่อนๆต้องไปทำงานตัดหญ้านอกสถานที่ แล้วจำเป็นต้องลับคมใบตัดหญ้าเพื่อนๆนำหินเจียไร้สายติดตัวไปใช้งานด้วยนะครับและหินเจียที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำก็คือเจียไร้สายขนาดเล็กจากแบรนด์อุสกาตัวนี้นะครับเพราะเขามีขนาดเล็กและพกพาสะดวกเพราะเขามีกล่องมาให้ด้วยมอเตอร์ใช้แรงดันไฟ
ให้ หิน
ยี่สิบเอ็ด โวลต์และมีความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาทีถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับหินเจียขนาดเล็กนะครับมาดูสิ่งที่เขาให้มานะครับเพื่อนๆนะก็จะมี
ก็
ตัวใบตัดนะครับสิบใบใบวงเดือนหนึ่งใบแล้วก็นี่ก็ใบใบตัดตัวนี้จะดีหน่อยนะครับเกรดดีหน่อยแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไฟบ้าน ตัวนี้มีมือจับช่วยตัวประคองหินเจียนะครับ มีประแจมาให้สองตัวนะมีตัวล็อก ล็อกล่างกับล็อกบนนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มี การ์ด safety มาให้ด้วยนะแล้วก็ตัวหินเจียเนี่ยครับเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มาให้สองก้อนนะครับแบบนี้เลยนะครับทั้งทั้งกล่องเลยนะทั้งเซตนี้ครับเพื่อนๆก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ
จากการทดสอบการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดีที่สำคัญเขามีราคาไม่แพงหากเพื่อนๆอยากได้ไปใช้งาน
และ กดสั่งซื้อที่ลิงก์บนคลิปนะครับ